วันที่ 4 กุมภาพันธ์ นายอานนท์ นำภา ทนายความด้านสิทธิมนุษยชน ได้โพสต์ข้อความผ่านเฟซบุ๊ก อานนท์ นำภา ถึงการเคลื่อนไหวของกลุ่มราษฎรในปี 2564 โดยระบุว่า ภารกิจของฝ่ายขวาคือราษฎรต้องทำลายและขยายอนุรักษ์นิยม 1. ราษฎรต้องทำลาย เราได้กระหยิ่มยิ้มย่องเมื่อปีที่แล้ว ว่าขบวนเราเติบโตและแหลมคมมากๆ มากจนฝ่ายขวาไม่สามารถปราบปรามได้ แต่นั่นเพราะเขายังตั้งตัวไม่ติดต่างหาก พวกเขาไม่คิดว่าจะมีคลื่นใต้น้ำที่มากมายและรุนแรงขนาดนี้ พวกเขาประมาท เพราะพวกเขาเชื่อว่าพวกเขามีเครื่องมืออย่างเพียบพร้อม ไม่น่าจะมีใครกล้าลุกขึ้นมาต่อกร ปีที่แล้วพวกเราทำให้เขาตระหนักและแตกตื่นในคลื่นของราษฎร และข้อเสนอที่ทิ่มแทงพวกเขา ทว่าตอนนี้พวกเขาผ่านมันมาได้และตั้งตัวได้แล้ว ตอนนี้เขามีการแบ่งสายที่ทำลายพวกเราอย่างชัดเจน ทั้งในโลกโซเชียลที่เต็มไปด้วย I.O. รวมทั้งสื่อจำนวนหนึ่ง ซึ่งพร้อมจะเป็นมือเป็นตีนในการจัดการพวกเรา ส่วนในโลกจริง พวกเขามีเจ้าหน้าที่รัฐที่พร้อมจะยัดคดี และกระทำความรุนแรงกับพวกเรา มาตรการหนึ่งซึ่งชัดเจนมากคือ การยั่วยุให้พวกเราด้วยความรุนแรง เพื่อหวังให้พวกเราใช้ความรุนแรงกลับ รวมทั้งการใช้กฎหมายเป็นเครื่องมือในการทำร้ายพวกเรา ยิ่งไปกว่านั้น ตอนนี้เริ่มมีการจัดตั้งมวลชน เพื่อมาก่อกวนและทำร้ายร่างกายพวกเราแล้ว ปีนี้จึงเป็นปีที่หนักหน่วงของราษฎร ถ้าต้านทานไหวและยืนหยัดได้ เราจึงมีโอกาสชนะ ถ้าเพลียงพล้ำก็หมายถึงการเสียเสรีภาพ หรือมากกว่านั้นก็คือความตาย 2. ขยายอนุรักษ์นิยม ปีนี้พวกเขาตั้งตัวได้แล้ว และแบ่งหน้าที่กันแล้ว ปรากฏการณ์แรกที่พวกเขาทำคือการทำลายราษฎร และป้ายสีให้พวกเราเป็นพวกคนพาล ไร้เหตุผล ชอบใช้ความรุนแรง ไม่เห็นหัวผู้ใหญ่ ไร้กาลเทศะ ไม่สำนึกบุญคุณแผ่นดิน ทั้งหมดนี้คือส่วนหนึ่งก็เพื่อขยายแนวร่วม ดึงเอาคนกลางๆ ซึ่งยังไม่มีข้อมูลเพียงพอรับสื่อจากรัฐ ให้เห็นด้วยและคล้อยตามกับพวกเขา ด้วยเครื่องมือที่พวกเขามีทั้งหมด เช่น การแทรกซึมปั่นสมองไปในระบบการศึกษาและระบบราชการ การสร้างข้อมูลชวนเชื่อปล่อยไปในโลกโซเชียล รวมทั้งการให้ชนชั้นนำเดินสายหาเสียงสนับสนุนใส่ร้ายกลุ่มราษฎร สื่อคืออีกเครื่องมือในการขยายแนวร่วมของพวกเขา นอกจากการทำลายสื่อที่เป็นกลางแล้ว เขายังเพิ่มสื่อที่ป้อนข้อมูลด้านเดียวเพื่อปั่นกระแสคลั่งชาติ และใส่ร้ายป้ายสีขบวนราษฎร การสร้างมวลชนอาสา คืออีกงานหนึ่งซึ่งอันตรายมาก พวกเขามีการทำงานขยายจำนวนอย่างเป็นระบบ และเพิ่มจำนวนอย่างน่ากลัว การต่อสู้ครั้งนี้แม้มีคนบอกว่ายังไงฝ่ายประชาธิปไตยชนะแน่ แต่ต้องบอกว่าไม่ง่าย เพราะพวกเขาไม่มีทางประนีประนอม แพ้คือราบคาบ ชนะคือเต็มใบ ด้วยยุทธศาสตร์ทั้งสองของพวกเขา ขบวนเราซึ่งมีความหลากหลายมากๆ จึงมีโจทย์ที่ต้องแก้ร่วมกัน รุกรับต้องประสาน ผ่อนหนักผ่อนเบา รู้เข้าตี รู้ล่าถอย ซุ่มซ่อนรอจังหวะ ปีนี้อาจเป็นปีสุกดิบ กระทั่งอาจเป็นปีชี้ชะตาของเขาและเรา เชื่อมั่นและศรัทธา
ดูจบแล้วนะครับ หากชื่นชอบคลิปวิดีโอนี้ แล้วอยากให้เราผลิตคลิปที่มีคุณภาพแบบนี้ต่อไปนะครับ ร่วมสนับสนุนเราโดยการสมัครเป็นสมาชิก YouTube matichon TV ครับ การเมืองเป็นของทุกคน ประชาธิปไตยเป็นของทุกคน YouTube matichon TV เป็นของทุกคนครับ